คนเดียว EP 2 นะครับ เฮ้ย เมื่อไหร่พ่อกับแม่จะมาเนี่ย เฮ้ย รอตั้งนานแล้ว โอ้ย เล่นคอมไปละกันเล่นเกม สนุกมากเลย ไปคุณเสร็จงานแล้วต้องไปทำงานที่อื่นต่อ ไปคุณมาแล้ว เฮ้ย ถึงที่ทำงานแล้ว เฮ้ย ทำงานดีกว่า เฮ้ย เบื่อแล้ว ไปกินอาหารดีกว่า โอ้ย เปิดในตู้เย็นที่มีอะไรกินมั่ง เออ มีแค่แซนด์วิชเอง โอ้เอาหยิบมากินก็ได้ ก็อร่อยดีนะ อร่อยดีจังเลย เฮ้ย อิ่มละ อิ่มแล้วไปไหนดีนะ ดูทีวีดีกว่า เบื่อจัง ออกไปเล่นข้างนอกดีกว่า เฮ้ย ออกไปซื้อของนอกบ้านดีกว่า ไปซื้อขนม วันนี้เราไม่ได้กินอะไรมาเลย มีแต่แซนด์วิชที่เราได้กิน แอบขี่จักรยานแม่ โดย ไปกันเลย อ้าว อะไรดีจ้าหนูน้อย หนูเอาอันนี้แล้วกันค่ะ อันนี้ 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 เอาหมดเลย หมดร้านเลยค่ะ กลับบ้านดีกว่า ดีนะที่ร้านอยู่ใกล้บ้าน เบื่อจัง ออกไปเล่นสนามเด็กเล่นดีกว่า โอ้โห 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 อ้าย โดนชน ว้าว มาถึงแล้ว โอ้ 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 กลับบ้านดีกว่า โอ้